สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามารับพรในวันปีใหม่กันค่ะ ก็ต้องตั้งใจ ตั้งใจฟังกันนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้แหม่มลืมเรียกว่าอะไรอะ ชาร์จแบตเตอรี่ ไม่เต็มนะคะ ก็เลย ไม่สามารถที่จะใช้ไมค์ได้ เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยนะคะ ก็อาจจะ เบานิดนึง แต่ว่าก็ดีเพราะว่าเราจะได้ตั้งใจฟังนะคะนี้เราจะมารับพรปีใหม่กับพระอาจารย์อนิลกันนะคะ ซึ่งท่านเองถ้าใครเข้าไปใน Facebook ของท่าน ท่านก็ได้ ให้คำให้พรเพื่อเป็นสิริมงคลในการที่เราจะนำมาใช้ ท่านบอกว่า เราส่วนใหญ่ก็จะไปขอขอใช่ไหมคะ เราก็เลยลืมไปว่า เราไปขอผล แต่ว่าไอ้เหตุเนี่ยเรายังไม่ได้รู้เลยว่าเราจะทำเหตุยังไงถึงจะได้ผลอย่างที่เราของั้นก็เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์ ท่านอธิบายนะคะว่าเราเนี่ยจะทำเหตุยังไงเพื่อให้ได้ผลอย่างที่เราเนี่ยไปขอกันนะคะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
วันนี้ตอนเช้าก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนไทยนะเจ้าค่ะ ตื่นเช้ากันมาก็ทำบุญตักบาตรแล้วก็ขอพรกันจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีคนเนี่ยไปขอพร ตามวัดต่างๆเนี่ยกันมากมายเลยทีเดียวนะเจ้าค่ะ ทีนี้โยมได้อ่านที่พระอาจารย์เนี่ยได้ให้พรปีใหม่แก่พวกเราทุกๆคนเนี่ยนะคะ ว่าทุกคนก็ไปขอขอขอแล้วก็ แต่ว่าลืมคิดไปว่า ขอแต่ผลแต่ว่าเออแล้วเหตุล่ะเราควรทำแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยมัน สำคัญมากเลยนะเจ้าค่ะทำไมวันนี้พระอาจารย์จึงให้พรในลักษณะแบบนี้เจ้าค่ะ
เจริญพร <coughs> ก็คงเป็นธรรมเนียมของไม่ใช่เฉพาะของคนไทยไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธของชาวโลกเลย
เจ้าค่ะ
ก็คือบางทีเราอาจจะเห็นว่าพวกเรานะค่อนข้างจะเห็นแก่ตัว มันก็คือพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ชอบเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเห็นความเห็นแก่ตัวอยู่เป็นพื้นฐาน
เจ้าค่ะ
เวลาเราต้องการอะไร ก็ลืมไปว่าสิ่งที่เราอยากได้นั้นมันควรที่จะได้มาด้วยการกระทำหรือว่าด้วยการสร้างเหตุของการที่เราได้มาซึ่งสิ่งนั้นๆ หรือว่าความคิดความอ่านพฤตินิสัยอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องตั้งใจมันจะต้องทำและพุทธศาสนาจริงๆแล้วท่านสอนในเชิงของกรรมวาทีและวิริยวาที ก็คือต้องกระทำและก็กระทำด้วยตั้งอุตสาหะต้องมีวิริยะอุตสาหะที่จะต้องทำ แต่ เราก็ลืมไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนั้นแทนที่จะทำด้วยตัวเราเองหรือว่าด้วยความเพียรพยายามเอง เราก็ไปหาทางลัดก็คือเจอที่ไหนเจอเอาพระพุทธรูปก็ไปขอเจอต้นไม้ก็ไปขอเจอผู้ใหญ่ก็ไปขอไปอะไรก็แล้วแต่ก็ไปขอให้มั่วไปหมดไปไปมามาถึงขั้นที่เรียกว่าไปขอเทพไปขอกับผีไปขอกับอะไรก็ไม่รู้สัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็คือทำให้พวกเรานั้นอาจจะเรียกว่าหลุดจากหลักจริงๆเข้าไป โดยลืมไปคิดว่าไอ้การที่จะเราขอเนี่ยอยากจะถามอยากที่จะถามพวกเราเองว่าก่อนการขอนั้นน่ะ เราจะไปโดยปกติเราจะไปขอคนนั้นคนนี้ได้ไหม ถ้าเราไปขอคนนั้นคนนี้โดยไม่มี เกี่ยวข้องเลยเราเรียกว่าคนพวกนี้เราเรียกว่าอะไรก็คนขอขอทานก็คือคนยาจก เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าไอ้สิ่งที่เราไปขอนู่นขอนี้มันก็คือธรรมชาติของยาจกธรรมชาติของคนที่ไม่มี
เจ้าค่ะ
คนที่ต้องการ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เราเรากลับมาคิดดูสิว่าเรามีสิทธิ์ไปขอไหมไอ้ถ้าลูกไปขอพ่อแม่เออมันก็ยังไม่ป่าไม่เป็นไรมันก็มีสิทธิ์หรือว่าเพื่อนฝูงไปขอยืมอย่างง้นอย่างนี้เออยังไม่มียังยังถือว่ามีสิทธิ์แต่อันนี้เราไม่รู้จักเลยอ่าพุทธเจ้าก็ใครพุทธรูปก็อยู่ตรงไหนหรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็ท่านก็ไม่รู้จักก็อยู่ดีๆเราก็ไปขอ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 โดยไม่เห็นนึกว่าเรามีสิทธิ์ขอไหมล่ะ แล้วเราเป็นอะไรกับท่านล่ะ แต่เราก็ไปติดนิสัยไปขอแล้วก็ถ้าขอแล้วได้จริงๆก็คือแสดงว่าศาสนานี้หรือว่าวัฒนธรรมนี้ความเชื่อนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรสิเราก็รอ งอมืองอเท้าเราก็มัวแต่ไปขอสิ
ค่ะ
อยู่ดีๆมันจะได้มาหรือเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะเตือนสติพวกเราว่าพุทธศาสนาเป็นกรรมวาทีพุทธศาสนาเป็นวิริยวาทีเพราะฉะนั้นการที่จะขอนั้นขอได้แต่ว่าให้ดูสิว่าเรามีสิทธิ์ขอไหม และการที่จะขอนั้นเราจะต้องทำ เหตุที่ได้มาซึ่งตรงนั้นไม่ใช่ไปขอแต่เนี้ยพระสงฆ์องค์เจ้าเองก็บางทีขอท่านก็ให้ ให้อะไรท่านก็ให้พร ท่านก็ให้บอกว่าขอให้ร่ำรวย ขอให้ปลอดภัยขอให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแล้วมันจะได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ก็คือต้องทำเหตุที่ได้มาซึ่งตรงนั้น
อ๋อเจ้าค่ะ
ถ้าอยากจะรวยก็คงจะต้องทำมาหากินทางสุจริตถ้าอยากจะมีสุขภาพดีโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองอาหารการกินวิถีชีวิตให้ดีถ้าเราอยากจะมีความสุขก็ต้องต้องปรับความคิดความอ่านให้รู้จักพอเพียงกับสิ่งที่เรามีอยู่ดังนั้นสิ่งเหล่านี้แต่เราไม่พูดถึงแต่เราก็
อืม
เราก็มีแต่เพียงแต่ขอผล
เจ้าค่ะ
โดยไม่มีใครพูดถึงเหตุเลย
อืม
ก็เลยนี่ก็คือสิ่งที่พุทธศาสนาสอนเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาบอกว่าเราไปขอนู่นขอนี่อะไรแต่อะไรมันไม่ได้มีอยู่ ครั้งหนึ่งมีคนไปขอพรพุทธเจ้า พุทธเจ้าทรงใช้คำว่าตถาคตเลยเกินพรไปแล้วไม่สามารถที่จะให้พรได้ เพราะว่าอะไรพรนั้นแปลว่าสิ่งประเสริฐสิ่งประเสริฐนั้นเราให้กันได้ไหม สิ่งประเสริฐทั้งหลายแหละมันต้องทำเอาเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราในหลักหลักพุทธศาสนาจริงๆนั้นการขอ น่าสนน่าน่าน่าคิดที่ว่าทำไมเราไม่คิด เราเนี่ยไม่ได้ไม่คิดอะไรแล้วเราก็ไปขอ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 อันที่หนึ่งถ้าเราไปขอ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 อาตมาอยากที่จะเตือนว่าแสดงว่าเราไม่ยอมรู้ตัวว่าเราเป็นคนมีหรือคนไม่มี ทั้งๆที่เรามีแต่จิตใจเราทำไมมันยากจนขนาดนั้น แต่นี้ถ้าเรารู้เท่าทันไอ้การที่จะไปขอมันก็คือต้องแบมือแต่ถ้าที่จะเป็นผู้ให้แสดงว่าเรามี
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าตราบใดที่เรานี่ไปขอก็แสดงว่าเรานี่เป็นคนว่างเปล่าเรานี่เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยแล้วต้องไปขอจากที่ไหนแต่ที่ไหนไปมั่วไปหมด แล้วก็สิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ทำไมเราไม่ appreciate ล่ะสิ่งที่เรามีอยู่นั้นทำไมไม่รู้จักว่าเออนั่นก็คือสิ่งที่เราทำได้สิ่งที่เรามี
อืม
มีชาดกอยู่เรื่องหนึ่งที่พุทธศาสนาหรือในไม่บอกว่ามีคนยากจนคนหนึ่ง ก็มาบอกพุทธเจ้าว่าถามพุทธเจ้าว่าเออ ทำไมเขาทำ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 เขาทำอะไรมาในชาตินี้หรือชาติที่แล้วเขาถึงยากจนแต่นี้ไม่มีอะไรเลยต้องไปขอทานอะไรอะไร ทานพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็หัดเป็นผู้ให้สิ คนคนคนจนคนนี้ก็บอกว่าก็เพิ่งบอกว่ามันไม่มีอะไรจะกินต้องไปขอทานเขาอยู่นี่ก็บอกว่ามี พุทธเจ้าบอกว่ามี ทุกคนต้องมีไม่มีความเปล่าหรอก
เจ้าค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่าอ้าวมีอะไรล่ะก็คุณมีมือไหมล่ะ คุณมีหน้าไหมล่ะคุณมีตาไหมล่ะ อ่ะคุณก็ใช้เนี่ยปากของคุณยิ้มให้คนอื่นใช้สิคุณก็ใช้ตาของคุณนี่ใช้เมตตาให้เขาสิคุณแมงมือมือไม้เนี่ยคุณก็ คุณก็ไปช่วยเหลือ เป็นจิตอาสาอะไรต่ออะไรที่ สิ่งตรงนี้มันให้ความมิตรไมตรีให้ความกรุณาให้ความรักความเอ็นดูอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้มาป๊บถ้าสมมุติว่าเจอคนหนึ่งเรายิ้มให้
ค่ะ
สิ่งที่เราได้กลับมาเลยก็คือรอยยิ้มที่มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็คือสิ่งที่จะได้มามันไม่ใช่อยู่ที่ว่าขอให้เขายิ้มให้เราขอให้เขายิ้มให้แล้วไม่ใช่เราต้องยิ้มใส่เขาสิเขาอาจจะต้องมายิ้มยิ้มกลับมาที่เราเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักของคำว่ากรรมวาทีวิริยวาที
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียกว่าขอพรในวันปีใหม่มันก็เป็นการที่อาจจะเรียกว่า ต้องคิดให้หนักนะว่าตกลงพอปีใหม่ทีทำไมเราจนล่ะ
เออ
เราเป็นคนจนเลยเพราะฉะนั้นแทนที่จะไปขอพรเราก็บอกว่านั่นเหมือนกับฝรั่งเขาบอกว่าต้องสร้าง
เจ้าค่ะ
resolution ทำไมไม่บอกว่าถ้าเราอยากได้ อะไรก็แล้วแต่เราตั้งใจที่จะปีนี้หรือวันนี้เราตั้งใจที่จะทำเหตุให้ได้สิ่งนั้น
เจ้าค่ะ
อ่า
เหมือนสมัยนี้เขาเรียกว่าตั้งเป้าเอาไว้อย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ก็ ก็ก็ตั้งเป้าก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ยตั้งเป้าเนี่ยเป้าการที่จะตั้งเป้าต้องดูว่าศักยภาพของตัวเองมีหรือไม่มี
เจ้าค่ะ
อ่ะแล้วก็บอกว่าปีนี้ฉันจะเป็นเศรษฐีพันล้านอ่ะ อ่าตอนนี้มันตอกต่อยอยู่ยังไม่มีสักบาทเลยเนี่ยจะไม่ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นมันก็คือเกินร้อยเกิน
อ๋อ การการตั้งเป้าก็ต้องอยู่ให้พอดีพอดีด้วย
ก็มันนั่นมันก็คืออย่างที่เรียกว่ายถาลาภสันโดษก็คือให้รู้จักสันโดษในสิ่งที่เราได้
เจ้าค่ะ
จากการกระทำของเรายถาพลสันโดษเราจะต้องเข้าใจหรือว่าสันโดษใน กำลังที่เรามีอ่าไม่ใช่ว่าเกินกำลังคิดเกินกำลังขอเกินอะไรทำอะไรเกินกำลังก็ไม่ได้ยถาสารุปสันโดษก็คือเราต้องสันโดษหรือว่าพึงพอใจตามเหตุและปัจจัยที่มันมีอยู่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็คือจะต้องเอาอาศัยปัญญาเข้ามาพิจารณาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆว่าเราจะตั้งเป้าว่าปีนี้จะทำอย่างโน้นอย่างนี้สำหรับเนี่ยสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ยังไม่ได้แต่งงานเขาบอกว่าเออปีนี้จะแต่งงานให้ได้ในขณะที่ยังหาแฟนไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
มันจะได้ไหมล่ะ
อืมกลายเป็นเครียดเลยเจ้าค่ะ
ก็ นั่นแหละมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นการที่ตั้งเป้าก็ต้องมีต้องมีพื้นฐาน
ค่ะ
ในการที่จะตั้งว่าอย่างเช่นเราจะบอกว่าเราตั้งใจจะเป็นคนดีเออมันอาจจะทำได้ว่ามันเป็นเรื่องของตัวเราเองแต่ขณะเดียวกันเองก็ไอ้คำว่าเราจะเป็นคนดีนั่นนะมันจะเตือนนี่ทุกวันทุกวันได้ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ อืม
มันก็อาจจะตั้ง resolution ขึ้นว่าเออวันนี้เราจะทำมันอาจจะได้วันปีใหม่วันหนึ่งหลังวันปีใหม่วันหนึ่งก็หลังจากนั้นก็มามาพอมันเริ่มงานมันก็ลืมไปหมดแล้ว
เหมือนเดิม เจ้าค่ะ บางคนคิดวันปีใหม่คือวันที่หนึ่งวันเดียว
เจริญพร
วันที่สองสามไม่ใช่แล้ว
เจริญพรเพราะฉะนั้นเนี่ยปีใหม่หรือปีเก่าในพุทธศาสนานั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญอะไร
เจ้าค่ะ
เพราะว่าในถ้าศาสนาคริสต์เขามองเวลาเป็นเส้น มันมีการพระเจ้าเป็นคนสร้างเวลา และก็ถึงเวลาที่พระเจ้าโมโหเมื่อไหร่หรือว่าถึงเวลาที่จะนั่นก็คือ judgment day หรือว่า doomsday ก็คือโลกก็จะดับนะโลกเส้นเวลาเวลานี่เป็นเส้น เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะต้องให้ เมตตาของพระผู้เป็นเจ้าเป็นหลัก ศาสนาพราหมณ์นะมันก็มองเวลาเป็น ไซเคิล มันก็มีเกิดดับเกิดดับมันคุณไปมาไอ้คนนั้นนั่นก็ไปเกิดนู่นนี่แต่ว่าพุทธศาสนาเราไม่ได้มองเวลาเป็น ตรงหรือว่าไซเคิลแต่พุทธศาสนามองว่าเวลาเป็นตัวปัญหา เวลาเป็นตัวกิเลส เวลาคือเครื่องมือของกิเลส เวลานั้นทำให้พวกเรานั้นกลายเป็นเหยื่อ ของการกระทำความคิด คำพูดทุกอย่างเวลาเป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาหรือพระเป็นพระอรหันต์นี่เราจะต้อง เหนือเวลา ที่พุทธศาสนาเรียกว่าอากาลิโก อยู่เหนือกาลเวลาอยู่เหนือจากเงื่อนไขของกาลเวลาแต่ตอนนี้ทุกคนทุกคนนี้เราเนี่ย เวลามันกินเรา พุทธเจ้าใช้คำว่า เอ่อเนี่ยพุทธเจ้าใช้คำว่าเนี่ยกาลเวลากินทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นกาโลคสติภูตานิ สัพพาเนวะสหัตตนาเนี่ยก็คือก็คือกลายเป็นว่าให้กาลเวลากินทุกสิ่งทุกอย่าง และตัวเราด้วยแต่เนี้ยถ้าเรารู้จักใช้เวลา ให้เป็นประโยชน์ล่ะเท่ากับว่าเรากลับไปกินเวลา เป็นพระอรหันต์เนี่ยมีอยู่คำหนึ่งของพระอรหันต์ก็เรียกว่ากาลคโส แปลว่าผู้กินเวลา ก็คือเราไม่เป็นเหยื่อของเวลา แต่ตอนนี้พอเรามีเวลาเราก็ถูกกำหนดด้วยเมื่อวานนี้วันนี้พรุ่งนี้ชาตินี้ชาตินี้ไม่ชาติหน้าชาติชาติที่แล้วอะไรก็ไม่รู้มันกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยเราใช้เวลานั้นเป็นตัวกำหนดเราเลย
อืม
ก็คือเป็นกิเลสทั้งนั้น แต่นี้ถ้าเราสามารถที่จะอยู่เหนือกาลเวลา เป็นอากาลิโกเพราะฉะนั้นคำสอนในพุทธศาสนาก็คืออย่าตกเป็นเหยื่อของกาลเวลา เราอยู่เหนือกาลเวลาให้ได้ แต่ถ้าเมื่อตรงนั้นนั่นก็คืออาจจะเรียกว่านิพพานอาจจะเรียกว่าพระอรหันต์หรืออาจจะเรียกว่าความสุขถาวรที่เรียกว่า เป็นความสุขที่เป็นก็เรียกทางภาษาอังกฤษเรียก sustainable happiness แหละ
อืม
มันเป็นความสุขที่สามารถจะยั่งยืนได้
ไว้ ที่ยั่งยืน อืมเจ้าค่ะ ฆราวาสก็ทำได้นะเจ้าค่ะที่พระอาจารย์
ใครก็ทำได้มันไม่เกี่ยวกับฆราวาสไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเพศสภาพไม่เกี่ยวกับสภาพของคนทุกคนก็ทำได้ ทุกชาติก็ทำได้ทุกศาสนาก็ทำได้ เรามันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้เรื่องของความเชื่อของความเชื่อของอะไรทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องของมนุษยชาติมันเป็นเรื่องของความเป็นมนุษย์ แต่เนี้ยเราเป็นมนุษย์เนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็ถูกล่อถูกหลอกด้วยเวลาทั้งนั้น อ่ะเวลาเด็กเวลาเท่านี้จะต้องเรียนเวลาตรงนี้ต้องแต่งงานเวลาตรงนี้ต้องมีโรคเวลาตรงนี้นะถ้าไม่ได้ตามที่เราตั้งไว้ก็กลายเป็นคนเฟล
ค่ะเจ้าค่ะ
อ่าคนไม่ล้มเหลวคนนั้นคนอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่อะไรแต่เราเราเป็นคนตั้งของเราต่างหากเราแต่ว่า
แต่เป็นคนกำหนดเอาไว้ว่า ต้องทำอะไร
แต่นี่ถ้าเราสมมุติว่าเราตั้งขึ้นมาว่าโอเคเราจะเป็นทำอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้เดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ
แต่เราทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะเราก็ลืมมัวแต่คิดพรุ่งนี้ มัวแต่พะวงว่าเออเมื่อเมื่อวานนี้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะอยู่กับปัจจุบันได้ไอ้การที่เราอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละก็คือไม่อยู่ในกำหนดของเวลา ว่าปัจจุบันจริงๆนะไม่ใช่เวลา เพราะปัจจุบันตอนนี้พอพูดคำเสร็จไปแล้วมันก็อดีตไปแล้ว
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นถ้าเราสามารถจะรู้ตัวเท่าทันในสิ่งที่เรากระทำอยู่เท่าทันอารมณ์ในเวลาที่อารมณ์มันเกิดอยู่และนั่นก็คือเรายืนเหนือ ของกาลเวลา
ก็คือกลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน
จะรู้
เจ้าค่ะ สรุปแล้วนะคะก็คือว่า รู้สึกเอียงๆไปนะคะ <laughs> คือ พอฟังไปก็อะไรนะคะภาพเริ่มเอียงเอียงเอียงอินอินจัดอินจัดผู้ที่ถือไมค์อินจัดนะคะก็ แสดงว่าสรุปนิดนึงนะเจ้าค่ะก็คือว่าตอนนี้เรามาขอพรเราก็ดูนิดนึงว่าพรที่เราไปขอนี่คืออะไรถ้าเกิดว่าพรที่เราขอนั้นเนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็ไม่เกินวิสัยกิเลส หรือความตั้งใจของเราที่จะทำได้ก็ถือว่าเราก็เห็นแล้วว่าเราต้องการจะทำอะไรเช่นพระอาจารย์บอกว่าจะเป็นคนดีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราก็กลับมาทำเหตุเพราะเราบอกแล้วเราต้องการสิ่งนี้เราก็ต้องทำเองใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ถ้าทำเหตุยังไม่ต้องขอแล้ว
ไม่ต้องขอแล้วเพราะว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมเจ้าคะอืม
อ่ะ ก็ใช่ ใช่ เหมือนกับว่าเราหิวน้ำแล้วก็ไม่กินน้ำแล้วขอให้มันก็ให้หายก็หายหายหายก็หายนี่
เจ้าค่ะ
อ้อนวอนอยู่นั่นแหละได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เจ้าค่ะ
แต่ไม่ได้แต่ว่าถ้าทานน้ำเข้าไปก็ไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องบอกว่าขอให้กินขอให้อิ่มขอให้ไม่ต้องเดี๋ยวมันก็อิ่มของมันเอง
ก็หาย ง่ายๆเลยเจ้าค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นมันต้องทำที่เหตุไม่ใช่หาผลไอ้ผลไม่ได้ขอแต่เหตุที่มันจะต้องทำก็คือต้องมีเพียรพยายามอุตสาหะในการที่จะทำ
เจ้าค่ะ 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 ค่ะแต่บางคนไม่มีกำลังใจก็เหมือนก็ไปขอพระขอพรเพื่อว่าเป็นที่พึ่งอันนี้ได้ไหมเจ้าค่ะ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เหมือนกันคือขอเป็นที่พึ่ง
ไม่ได้ ก็ก็ที่พึ่งคืออะไรที่พึ่งมันก็แค่แค่อาจจะเรียกว่าแค่วางใจแค่นั้นเองแต่ว่าวางใจแล้วก็เมื่อไรจะได้หรอ
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อ่ะ แล้วเราไอ้เนี่ยเนี่ยหลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาน่าจะทำให้ไหมล่ะทำแทนให้ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
อ่ะ มันก็ไม่ได้
เออเจ้าค่ะ
มันก็คือแค่เอาจะเอามาเป็นแนวทางดำเนินชีวิตเนี่ยเอามาเป็นตัวอย่างได้แต่ว่าเวลาเราบอกว่าที่พึ่งนั้นอ่ะเราไม่ได้เอามาเป็นตัวอย่างเราไปพึ่งหมดเลย
เจ้าค่ะ
เราเอาชีวิตเนี่ยมอบให้แล้วว่าเอาท่านทำให้แล้วกันเอา
อ๋อ
เนี่ยเอาสะเดาะเคราะห์มาเนี่ยเอาก็เอาฟาดเคราะห์มาให้พระเนี่ย แล้วก็เอาบอกว่าเอาตกลงเนี่ยพระจะต้องทำให้ดีเหรอทำให้เขาเหรอมันไม่ใช่
เจ้า
เราต้องทำเอง
เจ้าค่ะคือถ้าไปหาก็
เพราะฉะนั้นเวลาพระสอนเนี่ยพระให้พรนั่นนะความจริงไม่ได้ให้พรอะไรเลย ถ้าเรารู้ภาษาบาลีแต่ว่าไอ้คำคำ
เจ้าค่ะ
บทคาถาที่แต่งที่หลังที่หลังมันก็จะมีบ้างแต่ว่าถ้าเอาคาถาเดิมจริงๆของพระพุทธเจ้านั้นน่ะมันไม่มีการว่าโอมเพียงจงได้เช่นนั้นเช่นนี้ไม่มี
เจ้าค่ะ
เพียงแต่บอกว่าถ้าอยากได้อย่างแค่อายุวรรณะสุขภละท่านก็บอกว่าจงทำเหตุให้ได้ซึ่งมาอายุ จงทำเหตุให้ซึ่งมาได้มาซึ่งวรรณะก็คือผิวพรรณหรือสุขภาพจงทำเหตุให้ได้ซึ่งความสุขจงทำเหตุให้ได้มาซึ่งพละเอาเองเถิด
นี่คือคำแปล
ใช่อภิวาทนสีลิสะเราไม่ได้บอกว่าโอมเพียงเจ้าจงได้อายุไปเจ้าจงได้เลยอ่ะแล้วอายุอาตมาไปอาตมาก็อายุสั้นอาตมาไม่คงใจไม่กว้างขนาดนั้น
ก็ฉะนั้นนะคะหลายท่านที่กำลังติดตามอยู่นะคะถ้าเราวันนี้ต้องการอะไรนะก็กลับมาว่าเออเราก็ต้องทำเองมีวิริยะมีความเพียรนะคะและอย่างนึงเมื่อกี้ติดใจเลยค่ะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์บอกว่าเวลาสมัยหนึ่งในสมัยพุทธกาลนะเจ้าค่ะแล้วก็มีญาติโยมไปขอพรจากพระเจ้าแล้วท่านก็บอกว่าท่านอยู่เหนือเหนือพรแล้วหมายความว่ายังไงเจ้าค่ะ
เหนือพร ก็คือท่านไม่สามารถจะให้พรได้ก็พรในความหมายของสมัยพุทธกาลนั้นมันก็คือไปขอนู่นขอนี่ซึ่งท่านบอกก็ให้ไม่ได้ แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือพรที่เขาขอนั้นก็คือขออนุญาต อย่างเช่น พระเจ้าสุโธทนะ ท่านไปขอพรจากพระพุทธเจ้าก็คือตอนที่พระเจ้าท่านได้พระพุทธเจ้าเนี่ยเอาบวชหมดเนี่ยลาหุนก็จับบวชอะไรก็เอาบวชและพระเจ้าสุโธทนะท่านก็เศร้าพระทัยเราบอกว่าอะไรก็คาดหวังกับลาหุนเอ้าลาหุนก็จับบวชซะนี่ก็เลยไปขอพระพุทธเจ้าว่าต่อไปนี้จะเอาลูกหลานใครมาบวชเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไปถามพ่อแม่เขาหน่อยได้ไหมอ่า
อ๋อ
และนั่นก็คือเขาก็เรียกว่าขอพรจากท่านแต่ตรงเนี้ยพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าได้
อ๋อ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านให้ได้
เจ้าค่ะ
แต่ว่าถ้าบอกว่าเนี่ยเนี่ยคุณแม่มาบอกว่าขอให้ดิฉันรวยเนี่ย ก็พระยังยากจนเลยจะไปให้รวยยังไง
พระไม่ได้ยากจนค่ะเป็นแต่พระไม่ไม่ถือสิ่งเหล่านี้
แล้วก็บอกว่าอ้าวขอให้ดิฉันเนี่ยเนี่ย อะไรมีสุขภาพดีอ่ะก็มันก็มันเกี่ยวพระจะพระจะให้อะไรได้ล่ะ
แข็งแรงดี เจ้าค่ะ
พวกหมอที่สามารถที่จะให้ได้หมอเองก็ป่วย ก็มันไม่ใช่มันก็คือตั้งเหตุที่ให้ได้มาซึ่งตรงนั้นเราจะต้องตั้งใจทำเอาเองอ่า
อ๋อเจ้าค่ะ
แต่เราเพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรอย่าไปขอ อยากได้อะไรก็จงทำเหตุให้ได้ซึ่งสิ่งที่เราอยากได้ไปทำเหตุเอาเอง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะค่ะ คือเรียกว่าถ้าทำเหตุเอาไว้ ดีแล้วผลก็ย่อมออกมาไม่ต้องคาดหวังผล
ไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปคาดหวังอืม
ผลก็จะออกมาเองดีหรือไม่ดีก็เป็นผลของมันออกมาแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ของมันเอง ก็ใช่ ถูกต้องไม่ต้องไปคาดหวังคาดหวังนี่ยิ่งแย่ใหญ่
ยิ่งรอ
เพราะว่ามันก็ผิดหวัง
ผิดหวังใช่ยิ่งรอคอยก็หวังเยอะอ๋อเจ้าค่ะ
หรือสมหวัง เพราะฉะนั้นมันก็คือทำเหตุพอทำเหตุตามเหตุปัจจัยเราได้มาก็คือเราก็ตรงนั้น
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปขอไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องไปอะไรมันก็ได้มาของมันเองอยู่แล้ว
เจ้าค่ะหน้าที่เรานะคะต่อจากนี้จนถึงอีกจะสิ้นปีเลยก็ได้เนี่ยนะคะก็ลองลองทำเหตุให้ดีโดยที่ไม่คาดหวังแล้วเดี๋ยวพอสิ้นปี
เพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรก็ทำเหตุตรงนั้น
ค่ะ
แค่นั้นเอง
เจ้าค่ะแล้วพอสิ้นปีก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะทุกคนเวลาเราเห็นนะคะในในโซเชียลก็จะถามว่าสิ้นปีนี้เอ่อได้อย่างที่ขอไว้แต่ต้นปีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ก็มันก็คือสิ่งสมมติมันไม่สิ่งสมมติอาจจะเรียกว่าความฉลาดของคนก็ได้ก็ความจริงเวลามันก็คือมันก็มีอยู่แค่กลางวันกับกลางคืนนั่นแหละ
แค่อันเดียว
จะเรียกว่าเดือนใหม่ปีใหม่มันก็คือสรุปแล้วมันก็คือกลางวันกับกลางคืนเพราะฉะนั้นเอาขอให้เอาเวลาตอนนี้เราเป็นกลางวันขอให้มันขอให้ผ่านพ้นกลางวันนี้ให้ดีก่อนเถอะ
เจ้าค่ะ แล้วกลางคืน
แล้วก็พอถึงกลางคืนก็ขอให้ผ่านพ้นกลางคืนให้ดีก่อนเถอะขอให้หลับสบายคืนนั้นนะพอแล้ว
ได้ดี
แล้วก็พอกลางวันนั่นนะขอให้สามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะครองตนให้ได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สิบสองชั่วโมงพอแล้ว
พอแล้ว
แล้วนะปีมุงปีใหม่และปีเก่าไม่ต้องไปไปคิดหรอก
เจ้าค่ะเพราะว่าทำทุกวันดีแล้ว
ก็แค่แล้วมีอยู่แค่สอง
มีแค่มีแค่กลางวันกลางคืน
ก็ก็มีสิบชั่วโมงนั่นแหละเออ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ้าค่ะเจ้าค่ะทางนั้นวันนี้โยมก็ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
เจ้าค่ะ
ครับไม่พอ
อ่าก็ขอยุติการไลฟ์แบบเพียงแค่นี้นะคะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขแล้วก็นำสิ่งที่พระอาจารย์ได้พูดกับพวกเรานะคะไปปฏิบัตินะคะอนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ